ไม่เคยมี
เออ
ครั้งแรกครั้งแรก
แกบอกว่าบรรบรรพบุรุษไม่เคยมี
ไม่เคยมีแล้วนี่นี่เป็นที่ถูกต้องและความภาคภูมิใจตามกฎหมายครั้งแรก
ก็ว่าโผโผแม่ตายมันเลี้ยว มาลูกนะที่โลกแล้วเนี่ย
ดีใจที่ฐานรัฐมนตรีได้มา อายุหกสิบเจ็ดหกสิบแปดไม่เคยพบแต่ดีใจได้ที่ที่ทำกิน
ถ้าสมมุติท่านตามผมลงไปในพื้นที่ท่านจะเห็นว่าสิ่งที่เราได้เห็นนั้นคือน้ำตาประชาชน นะครับมีบางรายถึงกับร่ำไห้ว่าตลอดชีวิตของเขาที่ผ่านมาเขาไม่เคยได้ สิทธิอันนี้เขาอยู่ด้วยความหวาดกลัวว่าจะโดนไล่ที่ว่าจะโดนบุกรุกว่าจะโดนคุกคาม วินาทีที่เขาได้สัญญาเช่าที่ดินสิ่งเหล่านั้นหมดไปนะครับก็จะกลายเป็น บุคคลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอยู่ได้ด้วยความภาคภูมิใจนะครับ
วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง สนองนโยบายของรัฐบาล เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการที่ดินภาครัฐ ผ่านการจัดทำโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ของกรมธนารักษ์ รับรองสิทธิการครอบครอง โดยการจัดให้เช่าเพื่ออยู่อาศัยและทำกินของประชาชน
วันนี้เป็นวันที่เราสามารถบอกได้อย่างเต็มปากว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กรมธนารักษ์ได้ทำงานอย่างขมักเขม้นได้ทำงานอย่างแข็งขันนะครับจนทำให้เราสามารถแจกสัญญาเช่าได้สำเร็จตามเป้านะครับที่เราสำเร็จ สิบสอง จังหวัดนะครับรวมจำนวนทั้งสิ้น สามพันสองร้อย รายนะครับมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไร่ นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ก็ต้องชื่นชมไปทางกรมธนารักษ์ชื่นชมไปทางธนารักษ์พื้นที่กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ง่ายนะครับไม่ใช่การแจกสัญญาอยากคิดจะแจกก็แจกนะฮะมันต้องมีการดูเรื่องของอ่านเอกสารตรวจสอบรังวัดอะไรต่างๆแล้วทุกท่านก็ทราบดีว่ากรมธนารักษ์เราบุคลากรก็ไม่ได้เยอะนะครับบุคลากรในพื้นที่ก็มีอย่างจำกัดนะครับทุกคนทำงานอย่าง ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับ
สำหรับในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมธนารักษ์มีเป้าหมายที่จะมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุอย่างต่อเนื่องอีก สิบสาม พื้นที่ ได้แก่จังหวัดหนองบัวลำพู นครสวรรค์ มุกดาหาร เพชรบูรณ์ อุดรธานี กาฬสินธุ์ สระบุรี เชียงราย ลำปาง นครราชสีมา กาญจนบุรี ราชบุรี และสุราษฎร์ธานี
ความสำเร็จไม่ทำให้เราหยุด ความสำเร็จไม่ทำให้เราพึงพอใจและเรายิ้มกับมันเพราะมันมีคนที่กำลังร้องไห้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นในฐานะของรัฐบาลในฐานะของกระทรวงการคลังในฐานะของกรมธนารักษ์เราไม่หยุดที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เราก็มีเรื่องของในหลาย ๆ จังหวัดนะครับที่เราลงไปนะครับ เราวางแผนไว้ สิบสาม จังหวัดนะครับ ปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กรมธนารักษ์จะมอบสัญญาเช่าที่ดิน ในโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ สามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รายนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามองเป็นจำนวนรายนะครับ ถ้ามองในเชิงพื้นที่ครับ เราจะมอบทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ เพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าตัว ถ้าเทียบกับปี หกเจ็ด
ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิการเช่าไม่น้อยกว่า สามพันเก้าร้อย ราย โดยมีอัตราค่าเช่าผ่อนปรน คือเพื่ออยู่อาศัย หากไม่เกิน หนึ่งร้อย ตารางวา คิดอัตราค่าเช่า ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือน หากเกิน หนึ่งร้อย ตารางวา คิดอัตราค่าเช่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทต่อตารางวาต่อเดือน และเพื่อประกอบการเกษตร เนื้อที่ไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ อัตราเช่า ยี่สิบ บาทต่อไร่ต่อปี หากเกิน ห้าสิบ ไร่ อัตราเช่า สามสิบ บาทต่อไร่ต่อปี ทั้งนี้อัตราค่าเช่าเป็นไปตามสภาพทำเลและราคาประเมินรอบบัญชีที่บังคับใช้ณวันจัดให้เช่า
สัญญาเช่าที่ดิน บ่งบอกอะไรบ้างนะฮะหนึ่งบ่งบอก ความถูกต้องในการครอบครอง นะครับ นั่นหมายถึงว่าพี่น้องประชาชนที่ได้สัญญาเช่าสามารถนำไปขอเลขที่บ้านได้ ท่านจะมีทะเบียนบ้านทันที นะครับ ทะเบียนบ้านนำไปสู่อะไรครับนำไปสู่ความถูกต้องนำไปสู่การเข้าถึงการเยียวยาจากรัฐบาล สมมติโดนน้ำท่วมก็มา แต่ก่อนท่านไม่ได้ไม่ได้รับการเยียวยานะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปถ้าท่านมีทะเบียนบ้านท่านก็ได้รับการเยียวยาตามกฎหมาย สัญญาเช่าทำให้ท่านเข้าถึงน้ำประปา เข้าถึงไฟฟ้า จากที่เคยไม่เข้าถึง จากที่เคยต้องไปเชื่อมไฟจากที่อื่นมานะครับ เพราะท่านไม่สามารถขอไฟได้เองถ้าท่านไม่มีตรงนี้ สัญญาเช่ายังนำไปสู่การเข้าถึงแหล่งเงินทุนครับ สามารถเอาเข้าไปติดต่อกับธนาคารสถาบันการเงิน เพื่อเป็น หลักในการประกอบอาชีพต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นต่างๆเหล่านี้ครับเป็นหน้าที่และเราถือเป็นความรับผิดชอบของกรมธนารักษ์ที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน สร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ถือเป็นจุดหนึ่งเลยที่ผมพูดตั้งแต่วันแถลงนโยบาย วันที่ให้นโยบายกับกรมธนารักษ์ พี่น้องประชาชนต้องคือหัวใจในการดำเนินงานนะครับ และและโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ก็เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่เราทำเพื่อพี่น้องประชาชน
กระทรวงการคลังพร้อมขับเคลื่อนโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ สัญญาเช่าที่ดินพลิกชีวิตประชาชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ประชาชนมีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย และที่ทำกิน อันเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิต สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประชาชน